คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง เนื้อหา ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำหรือสนับสนุนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในการรับชม ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับกับพวกผมอีกแล้วนะครับดาบลอนะครับ อ่าวันนี้นะครับดาบจะมาแนะนำนะครับเทคนิคการเล่นนะครับ อย่างแรกเลยมีคนถามว่าดาบเล่นเว็บไหนนะครับ มีคนขอดาบเว็บดาบเล่นมากเลยเนี่ยครับดูเลยนะครับ Betfix หนึ่งหกแปดนะครับมีให้เลือกหลายโต๊ะมากเลยนะครับเห็นไหมสังเกตดูไหมมีเลือกหลายโต๊ะมากเลย เราจะเลือกโต๊ะไหนก็ได้นะครับ มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เอส เอ Gaming เอ จี Pitty Dream Gaming เนี่ยมันมีหมดเลยเห็นไหมครับ มันมีหมดเลยเนาะ เห็นไหมมันมีหมดเลยนะครับ ว่าเราอยู่ที่ว่าเราจะเล่นโต๊ะไหนนะครับสำหรับ Betfix หนึ่งหกแปดนะครับ แล้วก็ ทำไมดาบถึงเล่นเว็บนี้ เมื่อก่อนดาบก็เล่นหลายเว็บมากครับ หลายเว็บมากเลย มีทั้งแบบได้บ้าง ถอนไม่ได้บ้าง ถอนได้บ้างนะครับ แต่พอดาบมาเจอเว็บนี้ปุ๊บ ดาบลองถอนดูนะครับ ช่วงแรกๆที่ดาบแบบบ้านเล่นมากเลยนะ ดาบลอง ถอนไปล้านหนึ่งบวกมาล้านกว่าดามถอนล้านหนึ่งเอ้ยมันบวกถอนได้ไว้ถอนหน้าเว็บได้เลยนะ ดาบเลยเล่นเว็บนี้ยาวเลยนะครับผม นะครับ เว็บอื่นก็มีนะครับที่แจกโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ แต่ดาบไม่สนใจครับ ดาบเล่นเว็บนี้ ดาบเล่นชัวร์ดีกว่าครับ ได้ชัวร์นะครับ นะครับ ดาบเล่นได้ชัวร์ดีกว่า เอาได้ชัวร์นะ นะครับ เพราะว่าบางเว็บแม่งแจกโปรโมชั่น พอเราบวกมาปุ๊บจะถอนปุ๊บ แม่งบล็อกไลน์อย่างเงี้ย นะครับบล็อกไลน์ปิดยูเราอย่างเงี้ยครับทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ดาบเน้นชัวร์ดีกว่าครับ เล่นเว็บที่ถอนได้ดีกว่านะครับ ถอนชัวร์นะครับ ถอนหน้าเว็บได้เลยเนาะ นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เทคนิคดาบเราจะมาสอนนะครับ เทคนิคการทบไม้นะครับ มานี้มาอยู่เล่นเซ็กซี่ละกัน เต้นเซ็กซี่นะ โต๊ะหนึ่งนะครับ โต๊ะหนึ่ง โต๊ะหนึ่งเซ็กซี่นะครับ วันนี้ดาบจะมาแนะนำดีกว่า เรียกว่าแนะนำดีกว่า อย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับ แนะนำนะครับ วิธีการเล่นทบไม้นะครับ วิธีการเล่นทบไม้ว่า เล่นยังไงนะครับ ดาบจะเล่นทบไม้สีเดียวเลยนะ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะครับ ย้ำนะครับ เทคนิคส่วนตัวนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ ไม่ใช้ก็ได้เนาะ อันนี้เรามาแนะนำกันเฉยๆนะ นะครับ ดาบจะเล่นแนะอ่าน้ำเงินสีเดียวเลยนะครับผม ทำไมดาบถึงเน้นน้ำเงินสีเดียวเลย สังเกตไหม สังเกตดูนะครับ เห็นไหมตรงด้านขวามือนะครับ มันจะมีเห็นไหม Banker สิบแปด Player สิบ ยี่สิบเก้า ตรงนี้ครับ เห็นไหม ดาบจะเน้นตรงนี้ด้วยนะ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ดาบจะดูตรงนี้ด้วย ไม่เป็นไรนะครับ ไม้แรกนะครับ ไม้แรก แทงไปห้าร้อยนะ ออก Banker ไม่เป็นไรนะครับผม ออก Banker ไม่เป็นไรเนาะ ครับ ตอนนี้ได้แทงไปพันหนึ่ง นะครับ แทงพันหนึ่งเนาะ นะครับเลยแทง player ไปนะครับพันหนึ่ง นะครับสำหรับเทคนิคนี้ครับเราสามารถเล่นได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับโต๊ะไหนก็สามารถเล่นได้หมดนะครับผม นะครับหรือว่าจะเป็นมือถือก็เล่นได้หมดครับ บาคาร่ามือถือก็เล่นได้หมดนะครับจะ ถามว่าทุนน้อยเล่นได้ไหมแบบนี้เล่นได้ครับ ทุนมากก็ได้นะครับทุนมากได้หมดทุนน้อยก็ได้นะครับผม นะครับสำหรับใครทุนน้อยก็สิบบาทยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สามร้อยยี่สิบเล่นได้หมดนะครับอยู่ที่เราทบเป็นนะครับอ่านะบวกมาครับ มาที่สองอ่ะเมื่อกี้มันกราฟไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว refresh แป๊บนึงอ่า นะครับ
Start betting. I hope my honey wins.
นะครับ เพราะว่าทำไมอ่ะสามทำไมเราถึงเล่นอย่างนี้ครับเราลองเล่นแบบสีเดียวเลยลองเล่นแบบแทงสีเดียวไปเลย ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงไหมนะครับ เพราะว่าบางวันนะครับดาบต้องบอกว่าบางวันไพ่โดดมากบางวันไพ่นิ่งบางวันไพ่โดดเราลองแบบเทคนิคใหม่ๆดูลองเทคนิคใหม่ๆมานำมาเล่นดูนะครับผม นะครับเทคนิคใหม่ๆมาเล่นดู ไม่ใช่ว่าแทงทุกไม้นะครับมั่นใจลงไม่มั่นใจก็ผ่านไปนะครับผม มั่นใจลงไม่มั่นใจก็ผ่านนะ นะครับผมเห็นไหมตอนนี้เราไม่ได้ลงนะ แต่ย้ำนะครับว่าตอนนี้เราเราเน้นสีน้ำเงินนะครับจะแทงสีน้ำเงินอย่างเดียวเลยนะครับผม แทงสีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับ
Trust your instincts.
สำหรับดาบครับดาบใช้เทคนิค นะครับใช้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่แล้วก็เอาไพ่บาคาร่าดูกราฟบาคาร่านะครับดาบไม่ใช้สูตรบาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับดาบย้ำนะครับดาบไม่ใช้สูตรบาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับผม แต่ใช้เทคนิคการอ่านสามข้อไพ่บาคาร่าประกอบกับกราฟหลักนะครับอ่าแต่ตอนนี้ แทง player ไปร้อยพันหนึ่งนะครับพันหนึ่งนะครับผม เขาไพ่เขาให้อะไรแดงน้ำเงินแดง นะครับแดงน้ำเงินแดง Player ห้าแต้มนะครับ Banker ห้าแต้มเจ้านะครับเจ้าไปเจ้าไปไม่เป็นไรนะครับ เจ้าไปไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ย้ำนะครับว่า นี้ตา อ่าเกมนี้นะครับเราจะเล่นน้ำเงินอย่างเดียวนะครับเล่นน้ำเงินอย่างเดียวเลยนะเล่นน้ำเงินอย่างเดียวนะครับผม อ่าแทง player ไปพันหนึ่งเนาะ นะครับ สำหรับเทคนิคแบบนี้นะครับเทคนิคการอ่านเค้าไพ่บาคาร่านะครับแล้วก็วิธีการดูกราฟบาคาร่านะครับใครอยากได้เทคนิคนะครับผมสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับใครดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจลองเปิดดูอีกทีนึงเปิดซ้ำดูอีกทีนะครับถ้ายังไม่เข้าใจอีก add ไลน์มาได้เลยนะครับดาบมีเป็นภาพพร้อมคำบรรยายให้เลยนะครับผม หรืออยากได้เว็บที่ดาบเล่นอยู่นะครับ add ไลน์มาได้เลยเนาะ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมหรืออยากเข้ากลุ่มนำเล่นของดาบนะครับดาบนำเล่นทุกวันนะครับ ดาบนำเล่นอ่าบวกไปแล้วนะครับนะฮะ นะครับบวกมาอีกแล้วนะครับผม บวกมาอีกแล้วเนาะ
Start betting and win big.
นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นของดาบดาบนำเล่นทุกวันนะครับวันละสองรอบนะครับนะครับบางทีก็คึมๆก็มีรอบพิเศษนะครับผมรอบ midnight ก็มีนะครับผม เนาะครับ อ่าตอนนี้แทง player อีก สองพัน นะครับผม player อีก สองพัน นะครับผม
No more bets.
นะครับ สามเขาไพ่เขาให้อะไรแดงแดงน้ำเงินนะครับแดงแดงน้ำเงิน ปอกเก้าเลยปอกเก้าเลยนะครับบวกมาอีกแล้ว สี่พัน นะครับผมบวกมาอีก สี่พัน นะ นะครับ ย้ำนะครับใครอยากได้เทคนิคการอ่านเขาไพ่บาคาร่านะครับแล้วก็เว็บนะครับที่ชัวร์นะครับ ดาบเล่นเว็บนี้แล้วชัวร์สุดแล้วนะครับที่ดาบเคยเล่นมานะครับผม นะครับได้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับ นะครับคุณเล่นได้เท่าไหร่คุณถอนได้เท่านั้นนะครับผมถอนได้เท่านั้นถอนหน้าเว็บได้เลยเนาะหรือดาบ อยากได้เทคนิคการอ่านเขาไพ่นะครับเทคนิควิธีการดูกราฟนะครับกราฟหลักนะครับเป็นยังไงนะครับอ่านสามเขาไพ่ยังไงนะครับดาบมีภาพพร้อมคำบรรยายให้เลยนะครับผมใครอยากได้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแต่ดาบจะ ดาบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ นะครับผมดาบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม อ่ารอรอก็เปลี่ยนคนก่อนเนาะ นะครับรอเปลี่ยนคนก่อนนะ นะครับปัญหาเยอะมากเลยที่ว่าตอนเนี้ยช่วงเนี้ยครับคือเว็บมันมีเยอะมากทั้งเว็บปลอมเว็บจริงนะครับ หลายคนมากเลยที่มาถามดาบ อ่าสมัครเว็บไปแล้วบวกเขาไม่ให้ถอนบล็อกไลน์เงี้ย ปิดยูทไปเลยเงี้ยบล็อกไลน์ไม่อ่านเงี้ยบวกเจ็ดแปดหมื่นแล้วก็ไม่
Win big.
ถอนไม่ได้บล็อกไลน์ทิ้งไปเลยเงี้ยควรทำไงดีนะครับดาบบอกได้อย่างเดียวนะครับทำใจนะครับผมทำใจนะครับผม เว็บเว็บช่วงนี้เยอะเยอะมากเว็บเถื่อนเยอะมากเลยนะครับ ดาบต้องบอกดีๆว่า ต้องดูดีๆนะครับเว็บที่ชัวร์ครับเน้นเว็บที่ชัวร์นะครับ นะครับผม ดาบจะเล่นเว็บที่ชัวร์ครับได้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นเนาะ นะครับผม อ่าแล้วผ่านไปก่อนนะครับผมตานี้ สังเกตไหมว่าถึงแม้ดาบจะเล่นทบแต่ดาบไม่เล่นทุกไม้นะดาบไม่แทงทุกไม้นะสังเกตไหม ดาบจะไม่แทงทุกไม้เลยนะครับผม มันมีบ้างนะครับมัน ปกติอยู่แล้วนะครับถ้า เรา บวกนะครับเราก็จะทบไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าสมมติเราลบเราก็จะทบไปเรื่อยเหมือนกันนะ
And win money.
นะครับ เมื่อกี้ได้ได้ สี่พัน อาร์ ทางนี้แทง สี่พัน นะได้เท่าไหร่นะครับเราก็จะทบนะครับลบเราก็จะทบไปนะครับผมพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะกลับมาเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นนะเราตั้งเป้าไว้นะครับว่าตั้งเป้าไว้ด้วยนะไม่ใช่ไม่ตั้งเป้านะครับผมการเล่นนะ นะครับผมอัตรานี้ดักแทง player ไปนะครับแทงน้ำเงินไป สี่พัน นะครับเพราะเมื่อกี้เราได้มา สี่พัน ใช่ไหมเราแทงไป สี่พัน อ่าตอนนี้บอร์ดเลยเนาะ banker สี่แต้มนะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเนาะ นะครับไม่เป็นไร นะครับเราจะเล่นแบบทบไปเรื่อยเลยนะครับทบอย่างเดียวนะครับ เทคนิคนี้นะครับมันจะเป็นเน้นเนี่ยคนทุนหนานะ นะครับถามว่าทุนน้อยเล่นได้ไหมทำได้ไหมทำได้นะ แต่เราต้องอ่า manage ดีๆนะคือเขาเรียกว่าวางแผนดีๆเนี่ยครับทบดีๆเนาะ นะครับทบดีๆอ่าพี่เสียไป สี่พัน ใช่ไหมอันนี้เพิ่มไป แปดพัน นะครับดับจะทบไปเลยนะทบไปเลยนะ นะครับ ทุนมากนะครับเทคนิคของคนทุนเยอะทุนหนานะครับทุนน้อยก็ได้นะครับแต่เราต้องวางแผนดีๆดับย้ำนะว่าวางแผนดีๆนะครับผม อ่ะ ไม่เป็นไรนะ banker ออก banker อีกแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นอย่างเงี้ยเราเราต้อง ถามว่าแทงต่อได้เลยไหมได้ครับแล้วแต่ว่าเรามั่นใจถ้าเรามั่นใจเราแทงได้เลยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราผ่านนะ
Start betting.
นะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราผ่านนะ นะครับผม ถ้าเราไม่มั่นใจเราผ่านได้เลยนะ ใส่ไปเลย หมื่นหกอัดทบไปเลยนะครับดาบอัดทบไปเลยนะ ดาบอัดทบไปเลยนะ บอร์ดกันหนึ่งแต้ม ป้าดจั่วสิบ banker เจ็ดแต้ม player บอร์ดนะครับผม หมื่นหกนะครับโดนไปอีกหมื่นหก นะครับผม ตอนนี้ ทบไปอีก เนี่ยครับมันเป็นเทคนิคของคนทุนหนานะทุนหนานะครับผม เทคนิคของคนทุนหนาเนาะ นะครับไม่เป็นไรเนาะ เทคนิค ตอนนี้อัดไปอีกนะครับใส่ไปอีก
Goddess of Fortune is with you.
ปรับก่อนปรับเงินก่อนปรับตัวเงินก่อนปรับเงินก่อน ปรับเงินก่อน สามหมื่นสองใช่ไหม
No more bets.
เออบ้าเอ้ยไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรช่างมัน นะครับไม่เป็นไรช่างมันนะครับ นะครับอันนี้มันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะของแต่ละคนนะครับนะครับดาบย้ำนะครับว่าตรงนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับเทคนิคของแต่ละคนนะครับใครอยากเอาไปใช้ได้เอาไปใช้ได้นะครับใครไม่ใช้ดูแล้วไม่ชอบเทคนิคแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับผม
Start betting.
ไม่เป็นไรนะ แต่เมื่อกี้นี่แม่นะ
Your hands first.
พอบวกแล้วมันมันไม่ทันไงเมื่อกี้กดไม่ทันนะ เห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราก็ได้คืนนะเนาะเมื่อกี้ทันก็ได้คืนเห็นไหม ไม่เป็นไรแต่นี้ใส่อีก ใส่ไปอีก สามหมื่นสองเนาะ
No more bets.
นะครับอันนี้มันเป็นย้ำนะครับเทคนิคส่วนตัวนะครับเทคนิคส่วนตัวใครอยากนำไปใช้ได้ใช้นะครับอ่าเห็นไหมป๊อกเก้าบวกอีกแล้วบวกมาอีกแล้วนะครับบวกมาอีกแล้ว นะครับเป็น หกหมื่นสี่พัน บวกมา หกหมื่นสี่พัน นะครับ บวกมา หกหมื่นสี่พัน นะครับ นะครับ
Start betting.
อ่านดับย้ำนะครับอยากใครอยากได้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่บาคาร่านะครับแล้วก็วิธีการดูกราฟบาคาร่าหลักนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับดาบมีภาพพร้อมคำบรรยายนะครับหรือว่าใครอยากได้เว็บที่ชัวร์นะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นของดาบแอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ